สบายดีทุกคน มื้อนี้สาวดาวพาพี่พาน้องมาเบิ่งพิธีเขาจูงไผขึ้นเฮือนพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นฮีตคองของเผ่าผู้ไทย เผ่าผู้ไทยนะ ก่อนสิขึ้นเฮือน เอาไผขึ้นเฮือนหั้นนะ เขาเจ้าก็ได้ล้างตีนไผแล้วก็มีคนจูงขึ้นซะก่อน อันนี้คือมาสู่ผัวเนาะ แล้วก็พายกระต่าคืมเข็นหัวขึ้นเฮือน
ว่าแล้วมันมี
เป็นฮีตคองของเขาเจ้าสิเฮ็ดแบบนี้
จากบางคน
ชาวเผ่าผู้ไทยนะ หลังจากขึ้นฮอดเฮือนแล้วนี่ก็
หนังฮะลูก
เขาก็สิมีผ้าขาวผ้าหนึ่งมาต้อนรับไผ และไผก็ไปนั่งตั้งกินข้าวต่อไปก็ได้
เขาเบิ่งสาเหตุมันนี่แหละ
มาเกี่ยวข้าวได้
มื้ออื่นอีกมื้ออีก
อืม
เข้าคือการระบาด
อ่าเออขึ้นมีมาเฮิรนแล้วบันเช้ากับบ่ฮบนาอยู่ได้ไงตาอยู่เป้ามีข้าวผ้านึงมาฮับมาตอนลูกหลานเธออยู่ดีมีแห้งเธอผู้อยู่เย็นเธอเป็นเจ้าเป็นเฮือนเธอมังคละคำคูณแกลูกแกหลานอ่ะกินแล้วนะเธอย่ำบ่ได้ละถ้วยละครับพากันกินใครสิกินถ้วย
จะจำตัวโลกก้อนกับสุแล้วกับผู้สิจำ
ชุดแล้ว ครบบ่ได้อยู่หันทางจางทางเข้มนะ
ค่อยกินน้ำ
หวานเออเนี่ยมาแล้ว
มือแล้วมือแล้วมือแล้วบ่กิน ปิดเดียวหัน
เออกิน
มาเจียงฮักเจียงแพงเดียว
เออกินข้าวแล้วเลยปลาข้าวแล้วก็กวาดกวาดแล้วก็
จำได้จำใส่เนาะ อันกินบ่
พิธีเอาเพอขึ้นเฮือน
สู้ขวัญขวัญแล้วก็สุมาจบ
เผ่าผู้ไทย ตามฮีตคองประเพณีเอาไผมาเฮือน
ครบมาแล้วหวาน
จังว่ายังดีเนาะ ทั้งจางทั้งเข้มทั้งหวาน
ไผกินข้าวนี่ขึ้นมาแล้วก็เพิ่นก็คือกินข้าว
ครบอยู่บ่
นั่งตั้งกินข้าว
เออหมดแล้วได้เว้ยย่ำทอดทุกวันนั่นแหละ
ฮีตคองเผ่าผู้ไทยเฮ็ดแบบนี้เวลาเอาไผมาเฮือน
วันด้วย
ข้าวหลามกับผมมากินนะลูกข้าวหลาม
ตุ่มขลุ่มเจ้าไข่ได้หัน
เพิ่นสิแต่งพาข้าวรับ
เมทพู
พาข้าวแต่งนะกะสิมี
เชื่อแล้วบอกค่ายสู้นะนางเงินนะ
มีครบมีมีน้ำมีเกลือมีแจ่ว
เฮ้ยนะ
มีน้ำตาลกะพาเดี๋ยวกิน
น้ำกับ
เพราะเป็นที่นั่นแล้วก็ย่าเนี่ย
จะเล่นโทษนะ
ตุกข่าวเต็มเขากินมันน้ำท่า
เออลองมาดู
สามตู้ได้ฮะน่ะเล่าน่ะแพนี่เขา
แค่ได้ไปปลูกได้
ตู้เก่า
หมัก
อันนั้นได้ชิ้นแผ่นะนะ
จอก
พระ
เอ็กเวทบ่ย่อโลกเวท
น้ำหวานเขากับพี่ดอกอีมหูนี่น่ะ
จำไปก่อนเขาโปจำไปก่อน
ถ้าชิโลกาจะมานะฮะโลกกระทุนจำมัน
กินข้าวแล้วก็ปัดเฮือนมานี่กะ
เออกวาดถูไปเลยลูกถูไปห้องโอ้ก็ได้พุ่นแล้วก็แล้ว
ก็ได้ก็ย่าเนี่ย
ปัดเฮือนนี่ก็แล้วตามฮีตคองเพิ่น
เออแล้วล่ะนะอีนะ
ฮีตคองของเผ่าผู้ไทยเฮา
เจ้าก็ตะภาพเนี่ยก็เนื้อบ้านนี้
เดี๋ยวเราจะมานี่บอก ชุดพันมาชุด
ไปไหนก็ได้แต่ว่าค่ายบุสูนแต่ว่า
อันนี้ก็มาเฮาพาขวัญ
เฮ้ย
พระพามเพิ่นสิสูตรขวัญ
ขวัญงามว่าแล้วไปหาอ้าวมาโหพระขวัญบาทนี้เจ้า อ้าวสิมอบเพื่อ
โอ้ชูชูแล้วก็ปูใหญ่ชูแล้วก็ปูใหญ่
ไม่ยิ่งไม่ยาสิบ่ กูมอบกูแล้วได้เว้ยกูแล้วบาทมามาลกมากาดนี่นะ
ฮะ อ้าวกูก็ปูใหญ่แล้ว
เออไม่ได้บอกนะไปแล้วจ้ะ
เออ ลากไปแล้ว
มันหนังยันหนังมันหนังแห้งอ่ะ
นี่ละ เป็นนาหกขลาม
ชิเหลือมีคำในตารางบ่
ลาก็มาเวลามาบ่ได้บอกลูกเลยบอกเขาไปบอกเขาบ่มาตัวบ่ได้บอกเลย
กูอยู่กับไฟทางได้
มีอะไร
โตลาโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา หวานทั้งมวลมาผ่าลันควันพรข้าวแก่นางนำเมืองเจ้าอยู่ตอนร้อนเหนือแต่เฮา
พิธีสู่ขวัญอันนี้ค่ะ เพิ่นสูตรพาขวัญอันนี้
ตอนนี้ย่อปันขึ้นมันบ่มีแกนเหลือแต่ เอาตอนนี้ย่อฟ้าฟ้าคันขึ้นมันบ่มีได้ดังนั้น
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
จึงขอเชิญเทพาไทย เจ้าผู้มีบุญมาคอยคูณคอยย่อควานาเจ้าภาพและลูกหลานจังเงอ
ญาติพี่น้อง อันนี้สิเป็นเครื่องสมมา
ขอให้เจ้าเชิญอาเสียผาเจ้าผัวอยู่กับมาไฟเหนือ
สมบัติสมมาปู่ย่า
มาจ่อยคุณจ่อยย่อควานาเจ้าภาพและลูก มือนี้วันนี้ขวานคือเจ้า ไปปลูกห้าไปปลูกมากเป็นใบก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญนา คือเจ้าทั้งสองไปปลูกหัวสีไข่เขียวอ่อนก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญจะไปตั้งตอน เขียนปลาก็ให้มาสามือนี้ ทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวตี
เกมมัดแขนได้แล้วนี่ก็ได้
ให้เจ้า
มัดแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาว
มากิน
พันนี้ไปหางแล้วบัดนี้
เอาต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอพร้อมเกลือนเอามา ว่ามา
เด้อเด้อเพิ่นเอ้ยมาเด้อ
ปันเน
เด้อพันเอ้ย
สามสิบ
มาน้ำตู้น้ำยาน้ำมันน้ำลานได้มันปวดไม่ได้
ขวัญให้จะมาต่อ เขาที่ขอขวานให้มาห่วมขวัญตั้ง
จะโกกล่าวเศร้าหัวมาพุทธหาตุ้งแป้ง
ในและทางนอกขวัญคอกลางและขวัญกลาง ขวัญเอวบางและผมสิ้นขวัญคอมาหน่อย
มาก็ได้ฮะ เอาตัวนั้นก็ได้ว่ะ
และห้าวนมขวัญผมดำอยู่อาขวัญปากตั้นจาละจาขวัญตาและขวัญคิ้ว
มัดแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ขวัญตรงนิ้วและขวัญแขน ขวัญขาแพงกลางไหล ละไม่แล้วขวัญ
ไปเคอให้กระจังเลย
ขึ้นมามัดแขน
บ่หอบนั่นนี่ใช่ไหม
บ่หอบกูนี่มือเอา
ได้บ่ ได้เอาเลยได้เลย
เอาขึ้นมามัดแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เอาเอาแล้วบ่
<laughs>
เออ มันเต็มเฮนเลยล่นมาแล้ว อ่ามา อืมให้คนนี้ มันยิ่งกับลำด้วยเอาแล้วเนาะ มีแต่เอาเป็นเมียเดียวนั่นแหละบ่เอาหลายเมียแล้วบ่นี่ เออเป็นเมียเดียวคนเดียวนั่นแหละ เออ นั่นแหละ
แม่นอีแม่
แล้วแล้วอยู่สวัสดีเด้อเด้อตอนนี้ต่อไปแม่ก็โตขึ้นไปมาไปมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านน้ำลูกน้ำเต้าได้เฮ้ย เราโคตรหน้าเต้าเต้า
เด้อได้กับเบอร์มา
ประมาณนี้
อืมเดี๋ยวนี้มื้อนี้มื้อสำคัญดี
โอ้ใต้ไฟนี่นะ ใต้ไฟ หมดบ่ตั้งเถิงหมดหมดนี่หมดบ่
ตั้งเทิง
ตั้ง
ตุ้นนั่น
ตั้งรู้มาอ๋อ
ตั้งตั้งเทิงตุ้น
บ่ว่า มาแต่ว่า
ได้อยู่เด้ออยู่กันเลยได้
เมื่อห้ามพักผ่อนได้เนาะ
โอ้ฮันบัดจะนอนกัน
จะขึ้นก้อนเนาะเด็กเนาะ
ถามยาให้แล้วคนแทนผู้จักก็ยัง
ป้าที่เหลือไม่ได้เคยเข้าก็ว่าอย่างที่ปก
เออ
ไม่ร้านอะไรบ่
ไม่ร้านแห่งเจ๊แล้วบ่ได้สู้ เครื่องเครื่องคำ เครื่องคำของคู่นะเออตั้งแหละเครื่องมาชูโผคำคูณทั้งนั้นแต่ตั้งเฮงพอก่อนทั้งแหละ อืม มันไปสมมาบัดนี้น่ะแล้วเดี๋ยวบ่า
แล้วได้เห็นสมมาบัดนี้เนาะ ไปสมมาบัดนี้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะยาย
มาแล้วเนาะ
พิธีสมมา
ฟ้านะแค่ได้ฮอดคิวได้ห้าความเดียวนี่บ่สะกอก ฟ้าก็ห้าความเดียวจ้า
สมมาโลก
เพิ่มบ่แย่บ่แม่นข้าว
เออ เออ มันแน่นอนอย่าง
เพิ่มไม่เห็นไหมล่ะ เออ
ใจ
บ้านที่นู้นได้ใช่ไหมครับ
โตเต็งเข้าคักแล้วเต็งนะ โตบ่ปริญญาบ่ได้เช่าไปชวนมันนะนะ ลูกบ่ได้โตเชิญ คือมันเป็นขาเลย ขาหมู
สมาป้ามาเนี้ย
แล้วเนาะลงไปซื้อควายไปหาควายฮอดที่ฮอดแดน วันเสาร์
<laughs>